อืมได้แล้ว <laughs> ได้ตัวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วปลาใหญ่
มาแล้วปรากฏปรากฏ
เออเดี๋ยวบ้างเออ
โอ้โห
อยู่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 โอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊โยโย่เออนี่นี่ได้วิธีมันได้เออ
ค่อยๆเลย
ย่างบ่ไหว
น้ำก้อนบ่น้ำแข็ง
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆตอนนี้ Nongda หากะช่วยเข้าแล้วแล้วก็พ่อเพิ่นสองคนเพิ่นพากันไปยามโมงมาแล้วกำลังมาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่
ตอนที่หนึ่งบ่เห็นจักอยู่ใส่หาพายล้อไป
<laughs>
ยังตอนหนึ่ง
อ้าวพ่อไปคนเดียวบ่
ฮะจะได้เสื้อเฮืองดิจ้ะ
ฮะ
เฮืองเด้
โอ้มันจับเอาปืนเข้าป่าพุ่นแต่หึงพุ่น
โอ้
ตั้งแต่เช้าพุ่นบ่เห็นตอนที่หนึ่ง
<laughs> คิดว่าเพิ่นไปกับหมู่หมู่น่ะไปหาหญิงพ่อเสี่ยวเพิ่นไปยามมองคนเดียวอือ
เลาะหาบ่เห็น บ่ ตอนเดียวเลยเลย
ดังเดียวอ่ะ
ตั้งเดียว
ยังพอบ่ทันได้ยามเบิดบ่
มองมองด่างใหญ่บ่ทึก
บ่ถึง
ยังตอนที่หนึ่งบ่เห็นเลาะหาบ่เห็น
เลย
<laughs> ตอนอยู่นี่นะนี่นะเนี่ย
เลย
เฉพาะเขายังซ่าเขาเลาะอย่าหามองกันบ่เห็น
เลย
ตอนที่หนึ่งอะมองไม่อะ
เลย
มองใหม่ๆของลูกนะตอนตอนที่หนึ่งนะบ่เห็นหาเลาะบ่เห็นบ่เห็นปลอม
ดังเดียวปลาปลาเพียยังน้อยเนาะ
มาเทียบตัวนึง
เห็นแล้วบ่
ฮะ
เห็นแล้ว
บ่เห็นยังว่าหาเลาะพายมันยังโดนนี่พายหาเลาะ
อ๋อมันเขาเอาไปแล้วบ่ซะ
บ่บ่เอาไปดอกมันบ่จื้อเขาบ่จื้อจะบ่ได้เป็นอะไร
<laughs> บ่จื้อบอนไซ
ยังบ่จื้อมันใส่
เลยเขาบ่ได้เอาเฮาอยู่นี่
นางเดียวเลย
เลย
นางเดียวอยู่นี่นี่นะนี่
ดัง ดังเดียว
ตอนเฮาติดมารับจากมันที่ใส่
บอที่เอาใส่เด้
จื้อได้จื้อบนนะ
อืมปลาเพีย
เดี๋ยวจะลูกเอากูกูด้วยบ่
กูมอง ไกลบ่อนนอน ไกลบ่อนพัก ถึกแล้ว หากะตัวเดียว
ตัวนึงได้
ลงน้ำตอนเช้าและหนาวได้อากาศตอนเช้าหนาว กลางวันละแดด ได้สี่โตบ่
สี่ตัว
นี่เมื่อวานนี้สองมื้อนี้สี่
นี่
ปลาหยังนี่
ปลาขี้ลาม
ปลาขี้ลาม
อยู่ซีของไผ่ลายแท้ปลานี่
เลย
ยินเบาฟางว่าบู้ชื่อมันบ่
<laughs>
บู้ที่ปลา
บู้แต่ปลา
ไล่ใกล้ว่ะอันนี้บู้ชื่อ
มันงามไม่ดีเป็นเด้ หรือว่ามันสรุปลงกาบมันบอก
ปลดแล้ว ผลงานพอเพิ่นยามมองตอนเช้า ยังดังหนึ่งบ่ทันได้ยาม เพิ่นบ่เห็น บ่จื้อบ่อนใช้วันนี้
เดี๋ยวไฟนี่ง่าไม้คือกล้องมากล้องมา เดี๋ยวบ้านผมก็ลิบเรื่องน้ำผมเลยกัน
สิพากันไปเบิ่ง มองไปยามมอง สิพากันไปเบิ่งอีก
บรรยากาศบ่
เลย
ทิวทัศน์
ธรรมชาติงาม
เพื่อน
เซละนอง
เพื่อนเซละน้องเนาะ
เลย
มันแม่เพื่อนเชเตียนนะเซละน้อย
ถึกแล้ว บ่ใหญ่เนาะมองน้อย
มองน้อย มองหานะ
สิบสองเส้นโม
เอาว่า
บาสกลาง
มองสิบหกสิบแปดไม่ใช่ เนาะ
อืม
มาใหญ่ขึ้นขึ้นมา
แล้วมองตัวใหญ่เพิ่นบ่ถึก
มองตัวนี้บ่เพราะว่าบ่จื้อ
เออมองตัวนี้เราบ่จื้อ
เลย
เด้
ปลาสกางอีกแล้ว
นี่มาอีกแล้วเห็นขาวๆเอ้ยหยุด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 
หยุดบ่ได้
ทางหน้าก็ถือบ่
อืมนี่
เนอะ
ขาวๆอยู่ด้วย
ปลาสกาง คือสิแม่นปลาสิปลาสกางอีกแล้วทางหน้าเบิ่งคือ ได้สองโตและสามโตกับตัวนั้น
ปลาสกางอีกแล้ว
ปลาสกางอีกแล้ว
ปลายังตัวนะ
ปลาสกาง
กลาง
มันนี่เห็นชื่อแล้วมันเนาะ
บ่ได้กู้บ่มีแต่ยาม
ปลูกไว้ปลูกป้าไปก่อนมันมืออะไร
มันแรงมันได้ลูก
มันง่ายเลย มาอีกแล้ว
ปลาสกางอีกบ่ <laughs> ปลาสกางอีกแล้ว ตัวที่สี่
ไปที่กลางอีก
กลางอีก
มีสักรอด
เออแล้วก็ มองหน่อย มอง มองหาเส้นนะ
มองสิบสองโหมอง
มองหาเส้น
มองสิบเส้น
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วปรากฏปรากฏ
เออเดี๋ยวบ้างเออ
อยู่
อยู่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  อยู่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 คนนี้ไปเอาขึ้นเรือเลย
อืม
โอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ โยโย่เออนี่นี่ได้วิธีมันได้ เออ
เอามือห้าวแล้วนะ จำพากระแทกแล้วนะ ทักเงี้ยเงี้ยมันก่อนไหมเสีย
โอ้ไปหักอะไร
ฮะ
ไปหักได้
ได้แต่ว่า ถึงไปหมดไหน
มันมีทางมันดอก
ทักปลายมันหน่อยนึง
โอ้ ได้เจ็ดแปดขีดไปแล้วนี่นี่ใช่
ได้แล้ว
เอ๊ มานมานมาน
มานมาน
ยังอีกสองตัว
มันจะได้อีกนี่
ยังอีกสองตัว
อืม
ฮอดพุ่นเลยบ่
หนึ่ง
ฮอดต้นไม้นั่นเลย
ไม่
ผลงานยามมอง ดังสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโต
หนึ่ง
เอาเด้มามาเยอะ
หกตัวบ่ โอ้ย ปรากฏแล้วก็ปลาสกาง ห้าโตได้หกโต แล้วก็ให้พ่อเพิ่นไปส่ง Nongda อยู่พี่
วัด
Nongda ก็สิย่างเมื่อพุ่นบอนพักเฮากะ
นี่
ย่างแคมเซนี่แหละ ย่างแคมเซไปพุ่น สิหาหน่อไม้ อีกแล้ว <laughs> เพิ่นมาส่ง Nongda และเพิ่นก็เมื่อ บ่อน Nongda ก็สิย่างแคมเซ ก็ยังบ่ฮู้ได้ว่าสิได้เมื่อมื้อนี้หรือบ่ เพราะว่าอ้ายเฮียงกับบ่าวผางเพิ่นบ่ทันได้มา หาหน่อไม้แล้วและ Nongda กะสิยามเบ็ดอีก ในหน่อไม้ ได้บ่หลายเมื่อวานนี้ได้หลายกว่า บ่ซ้ำเมื่อวานนี้ บ่ถึก ถึกแล้ว เอ้อ ถึกปรากฏ โอ้ ได้แล้ว <laughs> ได้ตัวหนึ่ง ยามหากะสีหลัง ยังสอง บ่ใหญ่ปานใด บ่มั่นใจปานใด แต่ว่าได้แล้ว ถึงสิน้อยก็ได้ <laughs> ดีกว่าเมื่อวานนี้สิบสองหลังแต่บ่ได้จักโตเลย มื้อนี้หกหลังได้หนึ่งโตแล้วก็ยังสองหลัง Nongda บ่ทันได้ยาม Nongda ยามสวยเพราะว่าคิดว่าแนวใดก็บ่ถูก บ่มั่นใจคือเมื่อวานนี้สิบสองหลังยังบ่ถูกคิดว่ามื้อนี้ก็บ่ถูก แล้วก็เลยละยามสวย มาแต่หาหน่อไม้ยามเบ็ดได้ตัวหนึ่งแล้ว บ่ได้หักเด้ ใส่นำกันกับหน่อไม้เลยใส่ในถุง ยามแล้วแล้วได้ปลาแต่ตัวเดียว หก เบ็ดหกหลัง เมื่อ เมื่อบ่ทันฮอดบ่อนเห็นหน่อไม้ก็ ให้เอาอีก ปรากฏถูกมองมัดไว้
คนเดียวบ่เออหลายคนเด้อ หลายคนนะ
กดกดกดกิน
ไอเดือน ไอเฮียงพากันมาแล้ว บ่พาง
ไอ้
สบายดีสบายดี
ปิ้งปลาหน่อยดิ
Nongda
บ่มานบ่
เดี๋ยว
บ่มานบ่มาน
ปิ้งปลาหน่อยดิ
บ่ได้หยังเลย
นกสองตัว
เลย
นกอันขาวหัวขาวตัวหนึงนกอัน ชัวตกอีกแบบนี้ตัวหนึง
เนาะ
มันบ่แม่นชัวตกแล้วน่ะมันตกจะเห็นนี่แหละ
ไปตอนเช้าเนาะ
โดยไปตอนเช้ามัน บ่มีนะ
ไอเฮียงกับเบ้าพังเพิ่นเลยไปแต่เมื่อคืนนี้ พอเพิ่นกำลังเฮ็ดลาบ ลาบปลาปลาหยัง
ลาบปลาเพี้ย
ปลาเพีย ตัวเดียวน่ะบ่
สามตัว
สามตัวเลย มาแล้วไปแต่เมื่อคืนนี้ ตอนนี้สิบเอ็ดโมง เพิ่นหากะมาบ่ทันได้กินเช้าบ่ทันได้กินข้าวเช้าเฮาก็บ่ทันได้กิน
หมานบ่พันเฮียง
มัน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 
เห็นกงมากบ่
มาน
สุดยอดสองกุก
ไอเฮียงกับบ่พางเพิ่นใด
มานี่บ่เอาไปเนาะ
ว้ายหนักเติบบ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่ในนี้
มา ในในนกน้อยสองตัว พาเจ้าน้อง
อุ้ย <laughs>
ได้บางลัวบางน้อย
บางลัว
เอามองยังบ่ทันกับไก่ป่า
มันมันเข้าอันนั้นบ่
สัตว์ลายลิ
เข้ากงมาก
ชมเชยชมเชยชมเชย
ลาบปลาเพี้ย
ได้บางลัว
โอ้ยอยากหัวกับบ่พังคืนนี้ยังบ่ได้ถือบัดนี้
อาหารคมอำลำ
เอาแอมไปรถแบบนี้
บางน้อยบางใหญ่
อืม
เมื่อคืนนี้
เอา
ไอ้เพิ่นพักก่อนหน่อยกินกินกินข้าว
เข้าลายบ่บางเห็น
จักเมื่อคืนนี้นะ นอนอันนึงมาตก
เออ
บ่เห็น
ตกเมื่อคืนเลยตกบางแห่ง เรากินมันคือแบบ
เออ
เออนี่เห็นนะแหวเนาะ
นี้เรากินมันอยู่ป่าบ่ได้เห็น
บ่พักแล้วพักผ่อนหา
เห็นนำบ่
ซ้ำ
ไม่แจกอะไรเธอเมื่อยก็กิน
โอ้ตัวเห็นนำเนาะ
เห็นแต่บางหน่อยบางบางอันนี้ก็เขาจะได้คิดบ่เห็นแล้วบัดนี้เขายิง
คิว
เอ้าแบบแบบตามัน
มันตึกบ่
มันบ่แนมซ้ำค่อยเปิดตัวแห้งนะมันบ่แนมซ้ำตามันนะ
เออ
เห็นหางนั้นดำ พอก็เมื่อยแล้วนั่งนั่งอยากอยากยิงบ่เห็น
นี่เนาะบ่ให้ใหญ่เนาะ
มาพางก็ยิงบ่เป็นยิงไกลก็บ่
ปิ้งปลาลาบปลา
หัวนั่น
ถึง
ปลาถึกมอง
แหละลาย ลายบางตะกี้นี่ มือละสองมือละสาม
เฮีย
อาหารเช้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
แซ่บๆมาเด้ อ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะสิบเอ็ดโมงหากินอาหาร
บวง
ฮะ
หาก็กินข้าวเช้า
บวก
หมอพางก็ยิงบ่เป็นเลยบัดนี้เราเมื่อย
คอยว่าแล้วนะว่าพันเฮียงตัวเห็นกงมากนานมาแล้วนี่ปกติพันเฮียงมาแล้วอ่ะ
เอาเซล บวงเถอะ
บวกแล้วพื้นนั่นเลยพื้นป่า
เออ
ไอเฮียงกับบ่พางเพิ่นไปแต่เมื่อคืนนี้
เอาเด้อบวงเด้อนี่เด้อ
สบายดี สบายดี
นี่
คือได้ยินเสียงเหือเหือไผเลาะคืนนี้
นี่นะ
ไผใดไอเฮียงหรือบ่พางได้บาง
นี่ให้เรายิงก่อน หมดบ่ทึกมันสูง
จุคอย
ก็เห็นลูกเดียวคอย
จุคอยไปอันนั้น
ได้เห็นนะแว่งบ่ เราเห็นอมเราดีใจ
บ่พางได้เห็น
คอยเอาไปหาเบิ่งโว้ยยาแล้วก็กลับมาบัดนี้
เห็นนะแว่วะ
อืม
นาเว
ไปไกลบ่
ในพานเห็นนาเว
ทำมาใกล้บ่บ่ได้ใกล้ขับไปนอนห้วยนำบ่ใกล้ขนับตอนนี้ไปนั่นใกล้
นับแต่นี่แหละ
น้ำแต่บ้านก็ไกลเติบ
<laughs> โอ้เสียดายกว่าห้องหมอนั่น
จักหลัก
ถือว่าเขาก็ฮะ
จักหลักไอเดือนเอาคิดว่าไกลจักหลัก
เลย บ่ไกล
โอ้สวรรณเขตหามาเพี สี่ร้อยกิโลพุ่นละ
สี่ร้อยกิโล แสดงว่าแต่บ้านมาพี่นะสองร้อยปลายร้อยปลาย
อืม
ฮอดไอเฮียงร้อยปลาย
ไปกลับไปกับลายเทือนี่
บิงปลาลาบปลา
เมืองน้อง
หน่อไม้ต้ม
ฮะ
เจียวปลาบัม
ป่า
จำ
ชุบปิ้งทุกเลยแม่หมอนี่มันห้าวพวกนะ
หมดได้
ยาเบาน้ำตา
อันนั้นคือบางทีพนัก
ยางกระทุน
บน
มีจัง
อ๋อยิงหนูเว้ย
ตัวอันนั้นจะ
ยางกระทุนฟาดกระทุนฟาด
อย่าง
นี่นี่อาตยาก็ไป
มันชนโคนนะ
ก็ไปไปบรพวงมา
เห็นบ่
ตยา
กงไม้กงนึงไกลๆเด้อไกลบนภาค
ยายเลย
ไกลที่นอน
ยาดอยมัดเลย
ยายเลย ตัวช่างจะไปยาย
ย่างบัว
ที่กูก็คือยอนตัวอย่างอยู่ที่ระเปาะหนอง
น้ำก้อนบ่
ใครจะจะเอาถอย
น้ำแข็ง
น้ำแกงมันยังหลายอยู่ปะ
ก็บ่อยู่เฮือนก็มี
เฮือนครับ
น้องเก็บให้พันไหม
นี่ก็
น้ำก่อน จะให้น้องเขาเก็บใบบ่
ช่องทงโอ้ยยามันเปื่อยแล้ว
ซื้อไม่ก็ได้ซื้อตื้อไม่ก็ได้เปื่อย
แลนตู้แซ่
จุดจะแฉบ่เปื่อย
ขึ้นอาย
เอาน้ำก้อนมาพ่อ
อันตราเจาะลูกดอน
ซื้อก็ได้ซื้อถุง
อันตัวเจาะลูกกัด
หนึ่งสอง
อังสอง
ใครว่ามันเปื่อยนั่น น้ำก่อนตอนนั้นบ่ต้องปก อย่าไปสั่งเด็ดขาดออนไลน์น้ำก่อนอันตรายบ่ต้องปก สั่งเป็นก้อนไปแล้วเป็นน้ำ
แม่นแม่น นี่เขาเขาเตรียมหูมาเตรียมหูน้ำกวนมันละลายเลย
ใส่ติ๊บเข้า
อาจารย์มากลัวเบิ่งใช้แต่หูบ่มีล่ะ
เออใส่ติบข้าวนั่นเปื่อยหรือได้ใส่มวยนี่
เมืองเฮือนทิศเดียว
ตอนนี้พากันกินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มเก็บเครื่องเก็บของ พากันย้ายบ่อนบ่ทันได้เมื่อมันมีแต่ไอเดือนเพิ่นเมื่อตอนแรงเพิ่นก็มาอีก เฮาก็ย้ายบ่อนไปบ่อนใหม่อีก ไอเดือนเพิ่นเมื่อคนเดียว ตอนนี้ไอเดือนเพิ่นเมื่อแล้วยังแต่เฮาเจ็ดคนอยู่บ่อนเพิ่นก็เมื่อคนเดียว อาหารที่ใดก็ให้เพิ่นเอาเมื่อมีบางลัวเห็นและก็ป้ากะฮอก เห็นนะ กับ บางลัวก็สิให้พ่อเพิ่นเพิ่นเอาเมื่อกินอยู่บ้านเพิ่นแล้วก็เมื่อใส่ไว้ในตู้เย็นหน่อไม้ที่ Nongda ได้ Nongda ก็ให้เพิ่นเอาเมื่อให้พ่อแม่กินอยู่บ้านเพราะว่าแม่เพิ่นมากินช่วงนี้หน่อไม้แห้งหายากและเพิ่นมากินแกงหน่อไม้ก็หอกปลานี่เพิ่นก็บ่ปานใดถ้าหน่อไม้นี่เพิ่นแหละเป็นอาหารของเพิ่นแหละ กะพักกะนอนอยู่นี่แหละ สำหรับเดี๋ยวนี้ Nongda กะสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Nongda ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องฮ้อนแฮงตอนนี้แดด แดดตอนเช้าเลยหนาวลมสำหรับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบาย